ทดสอบพื้นที่สีดำหยุดขาวครับ พร้อมไหมครับ ถ้าถ้าพร้อมบอกกรรมการครับ พร้อมครับจับเวลาสามนาทีครับ เริ่ม
เดินช้าๆคล้ายๆช้างเลย อ่า เดี๋ยวบางทีมเร็วมากเลยนะอันนี้ช้าๆแต่ว่าเหมือน อ่าแต่เหมือนก้าวยาวนะครับ ผ่านหนึ่งไปแล้วนะครับ อะไรครับคุณวิรุธที่นักเรียนจะต้อง
อุปกรณ์ที่ต้องรู้จักนะครับในวงจรพื้นฐาน ก็จะมีตัวเก็บประจุนะครับ capacitor ตัวต้านทานนะครับซึ่งมันจะมีตัวต้านทานแบบปรับค่าได้และแบบค่าคงที่นะครับที่ใช้ไดโอดครับนะ ไดโอดที่หน้าที่ จำกัดการ ไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ แหล่งพลังงานนะครับกติกาตัวนี้กำหนดไว้ว่าแหล่งพลังงานของหุ่นยนต์ให้ใช้ได้แค่ถ่าน เอ เอ ชนิด อัลคาไลน์เท่านั้นนะครับถ่านที่ชาร์จไม่อนุญาตให้ใช้ได้นะครับและไม่เกินสี่ก้อนนะครับพลังงานไม่เกินสี่ก้อน ความจุไม่เกินก้อนละ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ
อ่าไปแล้วครับขาลงน่าจะสไลเดอร์ไปเลยนะครับอ่า
เป็นหุ่นที่สามารถเดินผ่านสะพานไปแล้วครับ
ตัวแรกไหมครับหรือว่า
ตัวแรกเลยครับผม
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ
ผ่านจุด checkpoint ไหมผ่านครับสามสิบคะแนนไปแล้วครับ
โรงเรียนไหนครับนี่
ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีสี่สิบวินะครับ
อะไรนะอะไรนะ อ๋อแร่แร่ ไอ้ยะ แร่แร่ครับผอเตรียมฉลองเลย
ผ่านจุด checkpoint ที่สี่ไปแล้วครับ
เกียรติหนึ่งมีหนาวครับเย้ย
อ่าหยุดหยุดที่โค้ง อ่า
อ่า อยู่โซนหนึ่งครับโซนหนึ่งแร่อยู่โซนหนึ่งนะครับ
นะครับ โค้งตัวนี้จะแคบนิดหนึ่งนะครับ ผ่านได้หรือเปล่า ผ่านได้แล้วครับ
มาละมาละ
โค้งโค้งนี้ยัง ยังมีรัศมีที่ที่ใหญ่นะครับจะมีโค้งข้างในอีกนะครับช่วงเลขเจ็ดนะครับเป็นโค้งที่วัดวัด
ถ้าถ้าผอ
ตอนนี้ผ่านจุดที่หกไปแล้วครับ
ดูถ่ายทอดสดอยู่น่าจะเฮแล้วครับ
อ่านี่นะครับเริ่มแล้วนะครับโค้งนี้มันจะมีความแคบนะครับ ก็ดูจะผ่านจุดที่เจ็ดได้หรือเปล่า ตอนนี้ผ่านไป
เท่าไหร่ครับ
สองนาทีสี่สิบห้าวิครับ
น่าจะถึงเจ็ดนะครับ ดูจากเวลา ผ่านไหมผ่านแล้วครับ
ผ่านจุดที่เจ็ด
เวลาครับเป็นไง
หมดเวลาครับ
โอ้นะครับโอ้ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วยครับผม ได้เจ็ดสิบคะแนนนะครับเอาเอาปิดด้วยครับ โรงเรียนถัดไป